เฮ้ยทุกคน เอ๊ะนั่น นั่นอะไรน่ะ ผีม โย ไอ้ผมทีเออ มีด้วยเออโอ้ ของจริงเลยนะวะ อย่างชอบเลย คือ อยากจะเจอก็เจอ เมื่อกี้ เมื่อกี้ตกใจเมื่อกี้แบบ คือคือตอนนั้นคือเมื่อกี้กำลังบินมาอยู่ โอ้ คือกำลังบินรวมตัวอยู่คือบินมาประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ย บินมาประมาณเนี้ย วิ่งเล่นแล้วก็จำได้ว่ามันจะมีบั๊กไม่มันจะมีแบบเหลี่ยมอยู่นี่ เห็นปะเหลี่ยมซอกหินก็เลยมาดูเล่นก็เลยมาทำเล่นก็จะทำประมาณเนี้ย ก็จะแบบ มุดเข้าไปเล่นอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าปกติผมหาอะไรเล่นอยู่แล้วไงปกติ ไม่คงไม่เจอบั๊ก เนี่ยหาอะไรเล่นปกติแล้ว วิ่งไปวิ่งมาก็ <laughs> ก็มาเจอมันดรอปอยู่ประมาณเนี่ยมัน เนี่ย มันอยู่ประมาณเนี้ย เอ๊ะเมื่อกี้ รีบกดอัดคลิปเลย วิ่งมาแล้วก็เจอเลย แล้วอีหยังวะ คืออยากอยากจะเจอก็เจอหรืออะไร โอเคไหนๆเราก็เจอละเราจะเอาไปทำการเอาไปแจก ซึ่งเดี๋ยวเราดูดูก่อนว่าใครรวมกันอยู่ตรงไหนเยอะสุด อ๋อน่าจะตรงนี้นะลองไปดู ลองเอาผลไปแจกให้เขาดู เฮ้ย อืมกว่าอะไรเยอะ อืม อะไรกัน <laughs> อยากจะเจอก็เจอ อย่างว่า เฮ้ย อยู่คนนี้คนนึงโอ้ยค้างค้างโอ้ยกระตุกโอ้ยแลกโอ้ยมีทุกอย่างเลย เออเออไหนไหน เอ่อแป๊บนึงนะขอขอขอ เอาไหมอะ เอาไหม เอาไหม อุ้ไม่ เอามีอยู่แล้วโอ้ เอาเอาค้างเอาเฮ้ยอย่าหลุดนะเว้ย <laughs> หลุดหน้าห้าเลยเว้ย อืมมีแล้วก็ไม่บอกเฮ้ย ไออีกแล้ว กลัวเหลือเกิน นี่ เลี้ยวหากูแล้วเมื่อกี้ อ้าว อ้าว โอ้ยค้าง เจ้านายคนนี้มันมีผลก่อนหรือเปล่าวะน่าจะมีแล้วนะ กูหา กูหาคนที่ต้องการผลนี่อยู่ เจอเมื่อกี้หาคนคนที่ต้องการผลนี่อยู่เข้าใจไหม โอ้ my god โอ้ my god please
อยากหัว
ฮะ
我是手
โร โอ้ my god คือเจ้าต้องการนั่นแหละแต่เจ้ามีผลมังกรอยู่แล้วนะ
上
อยากได้งั้นเหรอ
我
อยากได้เหรอ
今天
หันหน้าไปดิ เออ it's very easy ฮะ เจ้าเหรอ
星期
อยากได้ฉบับเหรอ อยากได้ฉบับเหรอ กูระแวงผู้เชี่ยนี่มากเลย เนี่ยเนี่ยกูระแวงอ่ะ เอาไป เออ นี่ อืม โอเคนะ แค่ แค่นี้นะอืมคลิปนี้แค่นี้แหละก็แค่เอาไปเจอแล้วก็เอามาแจกเฉยๆ นี่โชว์ไม่แดก แค่นี้แหละโอเคไม่ไม่มีแล้วมาก แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ